ดีเจสาวนุ่งแซ่บท้าลมหนาว แฟนนักร้องไม่ถูกใจ ไม้เรียวสั่นทั้งมือ เรียกได้ว่ารักนี้โลกสีชมพูแฮปปี้สุดๆ มีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันตลอดสำหรับคู่ของดีเจสาว ดาวโอเกะ กับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ที่ตอนนี้ควงคู่กันบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แถมก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆร่วมยินดีเกอร์หลังลงภาพให้คิดว่าถูกขอแต่งงาน ล่าสุดดีเจดาวได้โพสต์ภาพแซ่บๆอวดวิวสวยๆ นุ่งชุดว่ายน้ำตัวจิ๋ว อวดผิวขาวออร่า ท้าอากาศหนาว ท่ามกลางหิมะขาวโพลน พร้อมแคปชั่นระบุว่า รูปตอนเด็กไม่มี ลงรูปเด็กดื้อก็แล้วกันครับ แต่งานนี้ทำเอาแฟนหนุ่มไม่ปลื้มอย่างแรง เขามาคอมเมนต์ทันทีว่า ลงแค่โพสต์เดียว ไม้เรียวสั่นทั้งมือ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ